วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะสวยๆนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะทุกท่านเอาไปใช้กันคุ้มๆนะคะ กับรถกระบะ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5 ตัว E เกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 2010 นะคะ ราคาเพียง 169,000 บาทเท่านั้นทุกท่านรถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ภายในสวยเบาะสวยไม่ขาดไม่ชำรุดค่ะ สภาพสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ แคปเปิดได้ด้วยค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ รถพร้อมใช้ เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบค่ะ อยู่ในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมรถค่ะ เน้นโทรเจรจาโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้านะคะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะของรถค่ะก่อนออกเดินทางนะคะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ